กราบสวัสดีครับแฟนๆเกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้พี่เฟรมจะมา เอ่อนำเจ้าคูโบต้าไปลากเพื่อน โอ้โห จะลากขึ้นไหมตอนนี้ เราไปดูกันเลย ตอนนี้คือพี่เฟรมได้ติดตั้งโซ่แล้วนะ ตอนนี้พี่เฟรมได้ติดตั้งโซ่แล้ว ไปเรา เราเก็บโซ่แป๊บ นี่ เก็บโซ่ก่อน ไปทีมงาน เดี๋ยวพาไปลากทีมงานก่อน ทีมงานขึ้นไม่ได้ บอกขอความช่วยเหลือหน่อย ไปเลย ไปซิ่งแล้ว ซิ่งเลย ซิ่งเลย ซิ่ง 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 รู้สึกว่าทีมงานจะติดอยู่แถว เอ่อ แถวภูเขานะ รอบนี้จะติดอยู่แถวภูเขาก็เลยเอาเจ้าคูโบต้าตัวแรงที่สุดของพี่เฟรมนี่แหละ จะไปเลย จะไปช่วยนะ จะไปช่วยทีมงาน จะไปช่วยทีมงานก่อนตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า หรือว่าต้องเราต้องเอาแมคโครไป ถ้าเอาแมคโครเราต้องมาเปลี่ยนรถอีกแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าเอาแมคโครเราก็ต้องมาเปลี่ยนอีก แต่ว่าตอนนี้เราต้องเอาเจ้าคูโบต้าไปดูก่อน เดี๋ยวลากโซ่ไปเลย โอ้เจอรถแซง แซงแซงใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ อย่าเพิ่งแซงเลย อย่าเพิ่งแซง โอเค เลี้ยวมาฝั่งนี้แหละ เราไปที่ เอ่อ น่าจะเป็นเนินแถวแถวหมู่บ้านกลางป่านะ ตอนนี้เดินแถวแถวหมู่บ้านกลางป่าเลย น่าจะใช่อยู่ น่าจะใช่อยู่ เนินแถวแถวหมู่บ้านกลางป่า โอ้ ตีไฟเลี้ยวก่อน ตีไฟเลี้ยวก่อน โอเค ตีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว สวยงามมาก สวยงาม สวยงาม อ๋อ โอเค นี่แหละ โอ้ ดีนะ ขับคล่องเลย คันนี้ขับคล่องมาก ขับคล่องเลย สามารถ เอ่อ นำไปลาก เอ่อ หรือว่าตัดต้นไม้ได้เลย คันนี้สามารถไปตัดต้นไม้ได้เลย ไม่ว่า ไม่รู้ว่าจะลากต้นไม้ไหวหรือเปล่า แต่ว่าควันเนี่ย โอ้โห หรือว่าต้องไป remap remap เครื่องมาใหม่ตอนนี้ จะไป remap เครื่องมาใหม่นะเนี่ย <laughs> นี่มัน remap เครื่องใหม่ไหม อ่า เราเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว น่าจะเลี้ยวตรงนี้แหละ อ๋อ โอเค เดี๋ยวขึ้นตรงสวนส้มนะ ถ้าจำไม่ผิดต้องเลี้ยวขึ้นตรงสวนส้ม โอ้ แถวนี้น่าจะปลูกข้าวโพดนะเนี่ย ใช่ไหม เออ หรือว่าปลูกอะไรดี แถวข้างๆนี่น่าจะปลูกข้าวโพดนะ ขวามือ ไล่ขวามือน่าจะปลูกข้าวโพด เหมือน เออ มาวิ่งเลย มาวิ่งชมทุ่งนาตอนเนี้ย แต่ว่าโอ้โห รถใหม่เลย เพิ่งดาวมาใหม่ใส่ท่อไทเทซะด้วย เอ้ สวยงาม ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า แต่ว่า เออ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะว่าจะเอารถขึ้นได้ไหมตอนนี้ อ๋อ ขึ้นได้ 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 ขึ้นเนินได้อยู่ แต่ว่าเนินนี้ก็ โอ้โห แต่ว่ารถไถเราแรงอยู่แล้ว รถไถเราแรงอยู่แล้ว เราขึ้นได้ เราขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าลงไปแล้วก็ติดเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ลงลงไปแล้วจมสองคันเลยนะ ถ้าจมสองคันนี่ฮาเลยนะเนี่ย บอกเลย ถ้าจมสองคันนี่ฮาเลย แต่ว่าเราต้องเอ่อใช้รถที่มันสวยงามก่อน รถที่แบบคิดว่าแรงที่สุดเลยนะ คิดว่าแรงที่สุดแล้ว เอาโอ้โห นึกว่าอะไร นึกว่าแบบ แต่ว่าคันนี้ก็สามารถจอดดูเครื่องได้นะเนี่ย คันนี้สามารถเอ่อใช้มอดเอ่อ Simple ไอ ซี สามารถเอ่อดูเครื่องได้เลยว่าเครื่องแรงหรือไม่แรงคันนี้ สุดยอดเลย แต่ว่าต้องเอาไปช่วยเพื่อนก่อน ตอนนี้ต้องเอาช่วยเพื่อนก่อน ไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าตอนนี้ แต่ว่าเอาใจช่วยนะ เฮ้ย เพื่อนมารอแล้วเพื่อน เพื่อนมาแล้วเพื่อน โอเค ถ้าเพื่อนเออถ้าขึ้นไม่ไหวก็ เราก็ต้องใช้รถเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจอดดูก่อนแป๊บหนึ่ง จอดดูก่อน จอดดูก่อน นี่ โอ้โห เพื่อนก็ติดลึกเหมือนกันนะเนี่ย ดู เพื่อนติดลึกเหมือนกันนะ แต่ว่า เออ น่าจะขึ้นไหวอยู่ โอเค น่าจะขึ้นไหว น่าจะขึ้นไหว นี่ เราสามารถใช้ เอ่อ Simple ไอ ซี สามารถดูเครื่องได้เลย นี่สามารถกดดูเครื่องได้นะ ไอ้ตรงเนี้ย เซิร์ฟ ไป เรา เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราปลดโซ่ก่อน โอเค เราปลดโซ่แล้ว หุย ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหม ไปได้ไหม จะติดไหม โอ้ย เกือบติด เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวมันติด เดี๋ยวมันติด เราต้อง เอ่อ อ้อมไปอีกทางนึงวะเนี่ย โอเค เราไปฝั่งซ้ายน่าจะได้อยู่ ฝั่งซ้ายน่าจะได้อยู่ เราลองดันท้ายดูก่อน ดันท้ายดูก่อน จะไหวไหม เฮ้ย ไม่ใช่ว่าดันท้ายจะติดคู่เลยนะเนี่ย โอเค ดันท้ายดูก่อน ดันท้าย เออ ไหวอยู่ ไหวอยู่ ไอ้ดัน ดันเลย ดันเลย โอ้ เริ่มฟรีแล้ว เริ่มฟรีแล้ว ตอนนี้ฟรีแล้ว เริ่มฟรีแล้ว ล้อฟรีแล้ว โอ้โห โยกใหม่ โยกใหม่ เออ ไหวอยู่ ไหวอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทคันนี้ดู โอเค สตาร์ทคันนี้ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห เดี๋ยวนะ สตาร์ทไว้ สตาร์ทไว้ เดี๋ยวเอาคันนี้ดัน ไป คันนี้แรงอยู่แล้ว โอ้โห แทบไม่กระดิกเลย ไม่ใช่ว่าจะจมคู่นะเนี่ย ไม่ว่าจะจมคู่นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราต้องเอา เอ่อ ผ่านหน้าไหม เราต้องเอาทางทางอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง โอเค เราไปเอาเอาเอาไปลากเอาไปลากก่อน ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะลากได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปลากดูก่อนตอนนี้ โอ้โห จะจมคู่ปะเนี่ย จะจมคู่ปะเนี่ย โอ้วันได้ไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่ โอ้ยแต่ว่ารถไถเขาสามารถช่วยตัวเองได้นะสามารถขึ้นจากหลุมได้ ช่วยตัวเองขึ้นจากหลุมได้นะ โอ้โห จะติดคู่แล้วเนี่ย ช่วยตัวเองขึ้นได้ขึ้นจากหลุม <laughs> โอเค เออรู้สึกว่ามันมีร่องนะมันมีร่องตรงนี้มันมีร่องตรงนี้เราต้องเออไปยังไงดี เดี๋ยวนะถอย ถอยได้ไหม ถอยได้ไหมถอยได้ไหม อึ๊บนี่ โอเค เออดันหน้าดันหน้าก่อนดันหน้าก่อนนะนั้นนะโอ้ถอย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  เราค่อยมาข้างหน้าก่อนโอเคเราค่อยถอยยาวๆ โอ้ยถามจริง จะติดปะเนี่ยอย่าเพิ่งติดนะอย่าเพิ่งติดนะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตอนนี้ถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อนไม่รู้ว่าจะถอยติดหรือเปล่าถอยก่อนถอยก่อน <laughs> รู้สึกว่าจะขึ้นจากหล่มนี้มันเออมันจะยากเกินไปไหม สำหรับเรา เออ ได้ไหมได้ไหม โอเค ติดไหมติดไหม เอาเราไปปลดโซ่ออกเฉยเลย โอเค เออเดี๋ยวลองเอาโซ่เอาโซ่ด้านนี้ มาต่อมาต่อ เอาโซ่โซ่มาสิลูกพี่ โซ่มาโซ่มา จับโซ่ก่อนจับโซ่ก่อนโอเค ได้ไหมได้ไหม เออ มันจะต่อไปเนี่ย โอเค ลากได้แล้วลากได้แล้ว โอเค มา เอาเลย เออ ลากได้ลากได้ ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆมาค่อยๆมา โอ้คันนี้ต้องคืนล้อตรงก่อนเดี๋ยวนะคันนี้ล้อมันไม่ตรง ล้อมันไม่ตรงโอเคเอาล้อตรงๆนะ แต่เราต้องไป เออ เออ เอ้ยไหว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 อยู่ได้มามา เดินหน้ามาเรื่อยๆเดินหน้ามาเดินหน้ามาอีกเดินหน้ามา ค่อยๆค่อยๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเค ไปไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป เออเดี๋ยวมันก็จะจะลมอีกโอ้โห เป็นไงรถไถคูโบต้า รถไถคูโบต้าจากหล่มไงตอนนี้รถไถคูโบต้าหล่มเลย รถไถคูโบต้าหล่มไอ รถไถคูโบต้าหล่มมา ไหวไหมขึ้นไหวไหมเนี่ยขึ้นไหวไหม เออ น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่ อ๋อเดี๋ยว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  เออล้อล้อล้อต้องเราต้อง โอเคสตาร์ทเครื่องไว้อุ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคือล้อตรงก่อนคือล้อตรง โอเค นะ เดินหน้าอีก เอารถคันนั้นถอย <laughs> รู้สึกว่ามันหนักมากเลยนะรถคันนั้น อ่ะ <laughs> ได้ไหมได้ไหม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จะถึงแล้วเนี่ย จะถึงแล้ว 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 เออ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เออ ได้อยู่ไหว ไหวอยู่ โอ้ย แต่ว่าโซ่เนี่ยเกินแบบตึงมากเลยนะ ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆ ค่อยๆมา โอ้โห เร่งสุดยังเนี่ย ตอนนี้ เร่งสุดแล้ว <laughs> เร่งสุดเราจะเอาไปขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องแบบหาเนิน หาเนิน เนิน เนินน่าจะได้อยู่ตรงเนินนะ ไอ้ตรงนี้น่าจะได้อยู่ตรงเนิน ตรงเนินน่าจะได้อยู่ เออ ได้อยู่ เออ มา ขยับมาเรื่อยๆ ขยับมา โอเค เราน่าจะปลดโซ่ลองดู เราน่าจะปลดโซ่ลองดูนะ โอเค เราปลดโซ่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นไปก่อน แต่คันนี้จะติดไหม ไม่งั้นเราก็ต้องถอยลงมาอีกแล้วเนี่ย เออ อีกนิดเดียว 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 เออ เออ ได้อยู่ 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 โอ้ย ทำไมมันหล่มลึกจังเนี่ย ตามจริง ทำไมมันหล่มลึกจัง เออ ขึ้นไหม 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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห กว่าจะขึ้นได้ โอเค กว่าจะขึ้นได้ เดี๋ยว มาเอาคันนี้ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อน คันนี้จะขึ้นไหวไหม สตาร์ทเครื่อง โอเค สตาร์ทเครื่องแล้ว โอ้ย คนนี้ คันนี้ไม่หล่มนะ โอ้ย ขึ้นจากได้แล้ว อุ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ้โห นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ ขึ้นจากหล่มได้เรียบร้อย สุดยอดเลย รถไถเจ้าคูโบต้าสองคัน เอ้ย วันนี้ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่เฟรมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ